อนุสาวรีย์วีรกรรมพลเรือนตำรวจทหารอำเภอทุ่งช้าง ตั้งอยู่บนเนินมองเห็นแต่ไกล เป็นรูปปั้นพลเรือนตำรวจทหารกำลังช่วยกันปักธงชาติไทย จัดสร้างขึ้นเพื่อสดุดีวีรกรรมผู้กล้าที่สละชีพเพื่อดำรงไว้ซึ่งความเป็นไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีเปิด เมื่อวันอังคารที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นอนุสรณ์สถานที่รำลึกเตือนสติให้เห็นผลจากความขัดแย้งทางความคิดจนสถานการณ์รุนแรงขึ้น ถึงกับต้องต่อสู้กันด้วยอาวุธ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กองทัพได้สนธิกำลังจากหน่วยทหาร ตำรวจและพลเรือน เข้าทำการปราบปราม มีผู้เสียชีวิตจากการสู้รบจำนวน หกร้อยยี่สิบแปด ท่าน ภายในอนุสรณ์สถาน จารึกวีรกรรม ภาพเหตุการณ์ และยุทโธปกรณ์ไว้เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติ แด่ผู้เสียสละพลเรือนตำรวจทหาร เพื่อผืนแผ่นดินไทย ณ อนุสาวรีย์วีรกรรมพลเรือนตำรวจทหารทุ่งช้าง ริมเส้นทางหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ สายน่านทุ่งช้าง หลักกิโลเมตรที่ แปดสิบสี่ อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน